สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ผมพาออกมาเที่ยวตามร่องน้ำกันนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะ ลองมาหาที่ใส่ลอบกันดู ก็หมายนี้นะครับ น้ำแห้งลงไปเยอะแล้วเป็นขอบขอบ ดู นี่ มีปลาฮุบเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นลูกปลาฉลาดหรือไม่ก็ ปลากระดีปลาสลิดประมาณนี้นะครับ นี่ วันนี้ผมเอาลอบมา จะเอาลอบมาใส่เลยนะครับเพราะว่ารอไม่ได้พอน้ำแห้งก็ เดี๋ยวนกมากินทั้งหมด หมายสวยนะครับ ร่องเล็กๆแต่ดูลักษณะเหมือนไม่น่าจะมีปลาโตนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะลองใส่ตรงเนี้ย จะลองดักดูเล่นๆเผื่อจะฟุกนะครับ ดักทิ้งๆไว้เผื่อมีปลาไหลมีกบมีอะไรเข้า นี่ครับ หรือจะได้เรื่องหรือเปล่า <laughs> ครับเดี๋ยวเราคอยมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวดูกัน ว่าผมจะวางลอบแบบไหน มาคอยดูกัน ลอบอันนี้เป็นลอบสองงานะครับ ดักได้สองข้างเลย เรียบร้อยครับผม ก็วางแบบนี้นะครับ เผื่อจะมีกบมาเข้า หรือไม่ก็เป็นพวกปลาไหลนะครับ เพราะว่าปลาโตแล้วไม่น่าจะมีอยู่อะ จะได้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ และนี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำแค่หัวเข่า ไม่รู้ว่าจะมีปลาโตหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับ ปลากระดีปลาสลิดน่าจะพอมีนะครับ ดู แห้งลงไปเยอะเลย หมายสวยนะครับ ลองดูเผื่อฟุกมีปลาไหลมีกบมีปลาดุกเลยนะครับ เผื่อฟุก ครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคอยลุ้นกันตอนมากู้ดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า น้ำมีแค่นิดเดียวนะครับ ตรงนู้นก็น้ำแห้งหมดละ เหลือแค่ตรงเนี้ย ไฟบังคับเลย หาที่วางไม่ได้ครับ ซัดเลยตรงเนี้ย มาครับผม ได้เวลามาดูลอบกันแล้วนะครับ มีหรือเปล่า อุ้ย มีอะไรไหม มาครับผม มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่า โอ้โห คึกคักไปหมดครับ เนี่ย นี่ โอ้โห เข้าน้อยแต่เข้านะ ดูครับ ดู โอ้โห โอ้โห ดูครับ เนี่ย เนี่ย เขย่าก่อนครับ เขย่าเอาดินออกก่อน โอ้ย ดูปลาหมอเพียบ นี่เหรอ แล้วมีนี่ด้วย นี่ โอ้โห ดูครับ <laughs> นี่ สุดยอดเลยครับ มาลักคักเลย ดู นี่ นี่ น่าจะมีไซโลนะครับตัวนี้ <laughs> เพียบเลยครับ หาเที่ยวออกก่อนครับ โอ้โห <laughs> มีทั้งปลาหมอ ปลาหมอหลายตัวนะครับ มีปลาตะกรับด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ เอ๊ะ เอาไปทำเหยื่อได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มาครับ เดี๋ยวมาดู เลือกๆ เอาหน่อย เดี๋ยวตัวไหนเล็กๆ ผมอาจจะต้องเอาไปปล่อยในคลองนะครับ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกเหมือนว่าน้ำจะอยู่ได้อีกไม่กี่วันก็จะแห้งแล้วนะครับ แล้วรอบหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเอาปลาออกเสร็จเดี๋ยวผมก็จะย้ายที่ใหม่เลย เพราะว่าไว้ตรงนี้ไม่เก่งนะ เพราะว่าน้ำเริ่มแห้ง เห็นมีรอยคนเข้ามาจับปลานะครับ เดี๋ยวเลยเข้ามาช่วยดูให้หาย โอ้โห ใส่ถุงมือดีกว่า ถุงมือขาด ปลาหมอไซส์สวยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิธีการวางลอบแบบนี้ ตัวไม่โตนะครับ เล็กๆซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีปลาช่อนด้วย ใส่ปลาเค็ม ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมสรุปผลงานเสร็จผมอาจจะเอาแค่ ปลาไหลตัวเดียวนะครับ แล้วก็ปลาหมอใหญ่ๆไส้นี้อีกสัก 2-3 ตัว โอ้แต่ปลาไหลตัวนี้ใหญ่จริง โอ้โห คิดว่ามีเป็นพวกลูกปลาดุกปลาอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะเอาไปทำเหยื่อธงปลาชะโด แต่นี่ไม่มีเลย เทไม่ได้นะครับ เทเดี๋ยวเลยไหลจับกันไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ปลาหมอด้วยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวปลาหมออย่างเดียวนะครับ <laughs> นี่ก็หอยเชอรี่ หอยเชอรี่อันนี้เดี๋ยวผมเอากลับไปฝากแม่บ้านนะครับ เพราะแม่บ้านก็ชอบกิน ไปหมดเลย แบบนี้นะครับ โอ้โห ไฮไลท์ของงานครับตัวนี้ เอาออกก่อนนี่ อุ๊ย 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 เอาหมอออก นี่ครับผม โอ้โห เบ้อเร่อเลย เกือบกิโลมั้งครับตัวนี้ โอ้โห <laughs> สุดยอดครับผมนี่ กบไม่ได้นะครับ ก็กะว่าจะวางหาปลาไหลกับกบนะครับ แต่กบไม่มี นี่ได้ปลาไหลตัวเดียว โอ้ แต่ตัวนี้เบ้อเร่อเทอเลยครับ คุ้ม ตัวนี้ครับผม ผลงานวางลอบสองงานะครับ โดนมาขนาดนี้ ปลาหมอ หอยเชอรี่ แล้วก็มีปลาไหลใหญ่อยู่หนึ่งตัวนะครับ ครับผม สรุปแล้วนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ท่านใด มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับ ว่าผมวางลอบถูกวิธีหรือเปล่า หรือไม่ถูกวิธียังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำมาหากินนะครับ นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมขอตัวย้ายไปวางลอบใหม่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่ไหน สถานที่ยังไง แล้วเราไปเจอกันครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับผม หมานๆ ครับ